สวัสดีครับอะละเวมิงลาบาติถขันซามากาและญีเนตรสะลบพพัจเชติขันซา쉐โกะสะเล็บปี่ดอเลลลาจายะอ๋อโอเคဒီမှာဆိုရေဘုတ်8เนาะတိခန်ဆာ쉐ပေါ့เนาะโอเคဖျာခြားနာတိပရโสมสระออญีเนสระออสะလบพพัจเชแบบဖြစ်ပါတယ်สะလบพออกได้คำอออออะလည်းဒါญีเนสระออဆိုရေกอออกอ กอออสอเอกอลดทวนแม่เนาะกอออกอจอออจอดอออดอตอออตอบอออบอปอออปอออออน้อตะคอล่ะตูดูพะแม่กอออกอจอออจอดอออดอตอออตอ บอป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 ออนักคู่กับมีแบบดีนสระออสะลบปอได้คำมะขอออขอชอออชอทอออทอผอออผอฝออออสออสอหออหอนักขคาวเาจะดูภาพไหม ขอออขอชออชอขออ่อชออออชอฟอออสออสอออ่ออนคูกันอนนี้ปีบี้สระออสาลปอพัชเชบเนาะสลปอบได้ค่าวมาขอออขอขอออโซเยขอรถทอนไหมเนาะขอออของออเง งอองอชออชอชออชอสออซอสออซออะไรเมีบ่อยเนาะทออทอนออนอพออพอฟออฟอมออมอยออยอรออรอลออลอวออวอ พออฮอนอรคูกาแพ้ชนะที่ประสบสระออจีเนสสระออสซาโลปาเชเนาะสาลปอะค่ะามาออออะไรนะจีเนสระออโซเย่กออกอกอโซเย่กอลดทวีเอนเนาะกอกอจอจอดออดตอต บอ Dante, บอปอปอออออน่าคอลถูกผ้าไหกอกจอจอจดออดตอตอบอ etas, บอปอปออออนอาคุกะมีต่พีเนสสารอสารอปได้คำมาขออขอขออขอ อะไรแบบนี้พยามไหมเนาะขออขอถออขอ,ออพอออออสออสอหออหอนออ่าะคอลลดูกภาพไหมขออขอขออขอ,ออทอขอขอพอออออสอสอ,อสอหอหออ นอรคูกาอันนี้เาบีเนสระออโซเยคออคอคออโซเยคอลดทอยไหมคออคองอองอชออชอซออซอทออทอนออนอพออพอฟออฟอมออมอยออยอรออรอลออลอ วอออวอพอออฮออ่ามีนิงสกุลดิจิเมกอออสอเยกอลดทว่มเมเนาะกอออกอกอสุรากาจออันตะกูกอบอบอออบอบอสุรากาสุบาท่านกูกูบอลดขอเรเนาะงออององอสุรากาเจมอปติงออองอคอคอออคอคอสุรากาคอติเนาะ တကားခေါ်တာကိုဆိုလိုတာဖြစ်ပါတယ်ခေါ်ออခေါ်ခอခခဆိုရကာတောင်းဒီခေါ်ခอခခဆိုရကာလေဘေးဒီမှာခေါ်ဒီမှာဆိုရေခေါ်เนาะအမိတံမှာဆိုရေခေါ်လို့ထွက်မယ်အနေနဲ့မှာဆိုရေခေါ်လို့ထွက်မယ်เนาะရออร์သာတီพออพอလို့လောက်တော့เนาะ งอเงงอององอแงเงงอเ,อเงอเ,กงเ,กงเกซกาตีรอดูรออรอดอูดูรอดูรอสุรากาซาดีดูสุรากาจีตีเนาะรอดูสวยเย่ซาจีตีทะเลาะทออาทะรออเลาะทะเลาะสุรากาแย่เพียดีเจาะหูเจออเจาะหออูหอูเจาะหูนาบาพผาดีขอดู ขอ,อขอดอ,อูดูขดูตาวจิดิเนาะโอเคตีติกะซามากาา.บีเนสระออบีเนสระอสะะอสโลปพะเฉติคะซาไว้ဖြစ်ပါတယ်နောက်ทับติคะซามาเปลี่ยนเลยสุจ๋าม,มั้ยสวัสดีครับ